คุณยายอายุ 77 นะเจ้า บางทีเนี่ยผิวของผู้สูงอายุนะ มันจะมีแบบว่าเขาฮ้องว่าผิวหนัง น้ำมันมันบ่ค่อยจะมีแล้ว มันก็เลยแบบว่าจะจ้าคักลากเหมือนกับตอนนั้นเนี่ย แล้วก็มีถ้ากรณีตี้ว่าวันใดแดดออก หรือว่าวันใดตี้ว่าฮ้อนอบอ้าว หรือว่าช่วงตี้แบบฝนตกนี่เนี่ย บางทีมันคันแบบคืน เพราะว่าเวลาฝนตกเนี่ย อากาศมันจะอบอ้าว มันก็จะกระตุ้นเนี่ย
มันฮ้อน คัน มันรู้สึกคัน มันก็
ใช่
เปิดพัดลมตั้ง
แล้วมันก็จะรู้สึกไหม้ไปเนาะ
ไหม้ไป
แต่พอ ณ จุดหนึ่งเนี่ย คือร่างกายของเฮา เปิ้นบอกแล้วว่าบ่ไหวอะ คือมันก็จะแบบคันเหมือนกับว่าครั้งแรกตี้น้องฮักษาคือแบบว่าตุ่มนี่คือว่าแดงไปหมดเลยอีเนี่ย
นั่นน่ะ
เจ้า แต่ว่าตอนนี้คือว่าดีขึ้นเยอะเลย เจ้า กะหื้อใจ๊ยาเหมือนเดิม คือยาตี้ใจ๊อยู่เนาะ ก็จะมียาติ๊ดนึ่งกิ๋นเม็ดนึ่งเนาะ ก็มีกะยาทา ทาทุกวันอันนั้นนะ เจ้า ก็มีกะตั๋วตี้ว่าก่อนนอนก็หื้อกิ๋นทุกวันนะ ก๋านขับถ่ายเป๋นจาใดพ่องเดี๋ยวนี้
เหมือนเดิมน่ะ
คล่องดีเนาะ
ดี
อ๋อ นั่นแหละ คืออันเนี้ยผิวดีแล้ว ก๋านขับถ่ายมันก็จะดีตวย แล้วพอขับถ่ายดีเนี่ย ไอ้หมู่ของเน่าของเสียตี้ว่าอย่างเขาหมักความเน่าความเสียไว้ในร่างกายของเฮา มันก็จะออก ผิวนี่มันก็จะดีขึ้น ไอ้ตี้ว่าบอกว่าจี๊ดๆ จ๊อดๆ เหมือนกับแมงหยังมันตุยๆๆๆ อยู่ในผิวเนี่ย
มันจี๊ดๆ จ๊อดๆ
มันก็จะบ่ค่อยมีละอีเนี่ย เพราะว่าไอ้ตั๋วก่อนนอนน่ะ เขาไปไล่มันออก เจ้า